ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ไฟนะครับไฟที่ สั่งจาก Lazada นะครับแต่ว่าร้านส่งอยู่ประเทศจีนนะครับผมก็แกะมาแล้วแหละ ไฟตัวนี้นะครับในราคา สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบนี่แหละนะครับจำไม่ได้ นะครับ สองร้อยเก้าสิบสามบาทนะครับ รวมค่าส่งสองร้อยเก้าสิบสาม ทีนี้ เราจะมาดูกันว่า มันจะดีเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับ อ๋อตรงนี้นะครับ การแพ็คของเขานะครับเขาก็ใส่ถุงมาแล้วก็มาแบบนี้เลยนะครับก็ไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ แต่แต่กล่อง แข็งแรงอยู่นะครับกล่องแข็งแรงอยู่แต่ ผมควรว่าน่าจะใส่กล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อการของเสียหายนะครับแต่เขาก็ไม่ใส่มา ตัวนี้นะครับก็เป็นคู่มือนะครับคู่มือ เอ่อ เขาให้มานะครับแต่อ่านไม่รู้เรื่องหรอก สั่งนานมากนะครับสิบกว่าวันประเทศจีนนะครับ แต่เขาใส่ถุงตัวนี้มาให้นะครับผ้าสกลาบนะครับตัวสีดำก็โอเคอยู่นะครับ เวลาเรา ต่อไปเราไม่ต้องใช้กล่องตัวนั้นเราใช้แค่ถุงตัวนี้ก็พอนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ใส่ ไอ้กับ ตัวประกอบขากล้องอะไรของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มวอลลุ่มนะครับเร่งเปิด ไฟแรงไฟเบานะครับตัวนี้ก็สวิตช์นะครับ อ่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับผมแกะดูแล้วเป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กทั้งสี่ด้าน ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับเวลาใส่ก็ง่ายนิดเดียวนะครับจับมาทีนี้มันก็จะดูดเข้าเองนะครับ ตัวนี้ใส่ถ่านนะครับ ที่แรกมันมีอยู่ เอ่อ ที่มันต่อกัน ไฟชุดละ สามสี่ อันนะครับแต่ว่าตัวนั้น มัน ใช้ถ่านสองก้อนนะครับผมเกรงว่าไฟน่าจะไม่แรงนะครับ ผมเลยเอาตัวนี้นะครับตัวที่ถ่านสี่ก้อนเลยนะครับ มาดูนะครับว่า ความสว่าง จะเหมือนในโฆษณาหรือเปล่านะครับ ถ่านสี่ก้อน สอง เอ นะครับ ใหม่ครับซื้อมาวานจะบุบละ ครับเปิดดู นะครับ ประมาณนี้นะครับ สว่างเร่งได้นะครับเร่งได้นะครับเร่งได้ นี่คือสว่างถ้าส่องถ้าส่องตานี่อันนี้เลยนะครับ แต่ว่า นะครับ ถ้าส่องเนื้อคนล่ะนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ คือกลางวันนะครับผมรีวิวกลางวันนะครับถ้าเป็นถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะผม ทดสอบมาแล้วนะครับตอนกลางคืนนะครับกลางวันเราก็จะประมาณนี้นะครับ ไปช่วยกับไฟแฟลชโทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าไฟโทรศัพท์เรามาส่องอย่างเดียวเฉยๆแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่แรงนะครับ ถ้าเรามีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ขนาดกลางวันนะครับยังขนาดนี้นะครับ ไปกลางคืนนี่สุดยอดนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอ่า แบบนี้ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น ไฟสีส้มนะครับ แค่เปลี่ยนหน้าจอมันเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ โทนสีธรรมชาตินะครับส่องเนื้อหนังมังสานะครับส่องไลฟ์สดคนประมาณนี้นะครับ ก็จะทำสีธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คือไซส์เดียวกันนะครับ สามารถ กลับเปลี่ยนกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เร่งไฟเบาไฟนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผ่านนะครับ แต่ผมก็จะ ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ไฟแสงสีขาวนะครับ การประกอบก็ไม่ยากนะครับ ตัวนี้เราก็ซื้อมา สองร้อยกว่านะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่าเขามี ตัว ขาให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็ทำมาเพื่อสำหรับแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ใส่กล้องแบบธรรมดาแบบ ที่มืออาชีพก็ใส่ก็น่า พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ผมครับมือไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่ จะมีตัวล็อกนะครับ นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มือถือก็จะใส่ตรงนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ถือว่า โอเคนะครับ โอเคผ่านใช้ได้นะครับ รีวิวไฟไลฟ์สดนะครับ หรือว่าไฟกลางแจ้งเขาเรียกว่าไฟกลางแจ้ง นะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ผ่าน จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณคุณบนดิน